ขอสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับมาอยู่ผมในช่อง Boom za ชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับผมในส่วนของวันนี้นะครับผมก็มีนะครับเว็บไซต์อีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับเอาไปเล่นเอาไปใช้งานกันนะครับผมจะเป็นเว็บไซต์นะครับเกี่ยวกับการขุดเหรียญ TRX นั่นเองนะครับผมสามารถทำผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับผมตรงนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าเป็นเว็บไซต์อะไรนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยแล้วกันนะครับผมสนใจวิธีการหารายได้เสริมต่างๆนะครับผมก็สามารถเข้ามาเลือกดูเลือกชมได้ในช่องของ Boom za ชาแนลได้เลยนะครับโอเคอย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งกันเอาไว้นะครับเวลาผมมีการจัดกิจกรรมการแจก Wallet ฟรีนะครับเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นเว็บไซต์อะไรครับผมตอนนี้นะครับเข้ามาอยู่ในตัวเว็บไซต์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับหน้าตาเว็บไซต์นะครับการขุด TRX ตัวนี้นะครับก็จะคล้ายๆกันทั้งนั้นเลยนะครับวิธีการทำงานนะครับก็จะเหมือนๆกันเลยนะครับเหมือนกับเว็บไซต์นะครับที่ผมได้ทำการรีวิวเอาไว้นะครับผมตรงนี้นะครับถามว่านะครับทำไมผมนะครับจะต้องมารีวิวนะครับเว็บไซต์ TRX พวกนี้บ่อยๆนะครับผม คือหนึ่งเลยนะครับผมถ้าเรานะครับสามารถที่จะเล่นหลายๆเว็บได้นะครับมันก็ทำให้เรานะครับมีรายได้ในหลายๆทางนะครับ10เว็บนะครับก็10ทางนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมเดี๋ยวผมนะครับพยายามอัปเดตนะครับเหมือนกับวิธีการหารายได้เสริมแบบฟรีๆนะครับต่างๆนะครับก็ยังมีอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับอัพคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับกระแส TRX นะครับมาแรงจริงๆนะครับผมเลยขออนุญาตนะครับหยิบยกนะครับเว็บไซต์นะครับการขุด TRX ตัวนี้นะครับมาแนะนำให้เพื่อนเอาไปเล่นเอาไปใช้งานกันนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูวิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูวิธีการสมัครใช้งานกันก่อนเลยนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในหน้าของการ สมัครใช้งานแล้วนะครับผมเดี๋ยวลิงก์สมัครนะครับผมจะแปะเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆสามารถไปกดลิงก์ตรงนั้นมาได้เลยนะครับผมวิธีการสมัครนะครับของเว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็จะให้เรานะครับกรอกเบอร์มือถือลงไปตรงนี้นะครับตามด้วยรหัสการเข้าสู่ระบบแล้วก็รหัสความปลอดภัยนะครับผมตรงนี้นะครับแนะนำให้2รหัสนี้นะครับเป็นรหัสเดียวกันนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่จำผิดนะครับแล้วก็จะได้ไม่ลืมนะครับทำการใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมแคปหน้าจอเก็บเอาไว้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีรหัสเด้งขึ้นมาให้เห็นนะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับให้เพื่อนนะครับทำการบันทึกเอาไว้นะครับในโน้ตในอะไรก็ได้นะครับหรือว่าจดเอาไว้ก็ได้นะครับผมตรงนี้นะครับเพราะว่ารหัสผ่านพวกนี้นะครับถ้าเราลืมไปนะครับเราจะไม่สามารถนะครับที่จะทำการถอนเหรียญออกมาได้นั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขนะครับผมตรงนี้นะครับนี่นะครับขึ้นมาเลขอะไรนะครับก็กรอกลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับพอเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็กดที่คำว่าลงชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคนี่นะครับก็จะเป็นการสมัครใช้งานนะครับง่ายแสนจะง่ายเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับเข้าไปในตัวเว็บไซต์กันต่อนะครับ ครับผมเข้ามาอยู่ในตัวเว็บไซต์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับแปลภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะครับกดไข่ปลา3จุดนะครับแล้วก็แปลภาษาเลยนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สมัครใช้งานเข้ามานะครับ เพื่อนๆจะได้รับฟรีๆเลยนะครับ เป็นจำนวน 5,000 TRX นะครับผมตรงนี้นะครับถามว่าถอนได้ไหมนะครับ ถอนได้นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถถอนได้นะครับ ถอนได้เรื่อยๆนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ วิธีการทำงานหลักๆของเขานะครับ ก็คือ1นะครับผมการขุด TRX นั่นเองนะครับ วิธีการขุด TRX ก็คือเหมือนกับว่าเราอัปเดตเข้ามานะครับอัปเกรดเหรียญเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ พอเราทำการขุดไปขุดไปนะครับ ครบ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็จะสามารถถอนเหรียญได้ 1 ครั้งนะครับ จะสามารถถอนได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมตรงนี้นะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เล่นเว็บไซต์นี้อยู่แล้วนะครับ ก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งมาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อยากจะให้ดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับ ผมเพื่อนๆจะได้เอาไปเล่นเอาไปใช้งานกันแบบไม่มีข้อผิดพลาดนะครับผมแล้วก็ข้อ2นะครับ การหารายได้ข้อ 2 ก็คือการซื้อโครงการขุดนั่นเองนะครับผมการซื้อโครงการขุดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมชี้ดูนะครับนี่นะครับ ผมกดไปเลยชึบ นี่นะครับ โครงการพวกนี้นะครับก็จะมีนะครับ แล้วแต่ละเว็บไซต์นะครับเขาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็การอัปเกรดเข้าไปนะครับ มันก็จะไม่เท่ากันนะครับ ผมก็จะมี 7 วัน 30 วัน 45 วันนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเรานะครับ กลับไปหน้าหลักกันนะครับ เสร็จทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะมาทำการอัปเกรดเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการถอนให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะครับ ว่ามันสามารถถอนได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่เรานะครับจะทำการถอนเหรียญนะครับ เราจะต้องทำการอัปเกรดเข้ามาก่อนนะครับ ไม่งั้นนะครับ เราจะเปิดบัญชีการถอนไม่ได้นะครับ ผมโอเค วิธีการอัปเกรดเข้ามานะครับ ก็กดมาตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมจิ้มไปเลยชึบ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ จะมีอยู่2บัญชีนะครับ จะเป็นบัญชีพื้นฐานนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบัญชีขุดนะครับ ครบ 24 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะสามารถ เข้ามาถอนเหรียญได้นะครับ ยิ่งเราอัปเกรดเข้ามาเยอะเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะถอนนะครับจำนวนเปอร์เซ็นต์ได้เยอะมากเท่านั้นนะครับ ผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ บัญชีโปรโมชั่นตรงนี้นะครับ ในส่วนบัญชีโปรโมชั่นตรงนี้นะครับ จะเป็นเหรียญนะครับที่เราเอาไว้ซื้อโครงการขุดเท่านั้นนะครับ ผมตรงนี้นะครับ โครงการขุดนะครับ เวลาเราซื้อมานะครับปุ๊บเสร็จทีนี้นะครับ พอมันครบ กำหนดครบเวลาแล้วนะครับ เราจะได้ทั้งต้นนะครับ แล้วก็ไม่ใช่นะครับ ได้ทั้งทุนแล้วก็ได้ทั้งกำไรกลับมาพร้อมกันนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอัปเกรดนะครับ เข้าไปในบัญชีพื้นฐานนะครับ ผม จิ้มไปเลยชึบ เสร็จทีนี้นะครับเพื่อนๆก็ทำการกดคัดลอกนะครับผมที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการอัปเกรดเหรียญนะครับเข้ามาได้เลยนะครับผมการอัปเกรดเหรียญขั้นต่ำของเขานะครับจะอยู่ที่ 5 TRX นะครับผมนี่นะครับผมเห็นไหมครับ 5 TRX นะครับถ้าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ 10 กว่าบาทนะครับผมประมาณ 10 บาทกว่าๆนะครับผมตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมนะครับจะเข้าไปทำการอัปเกรดให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับกดคัดลอกที่อยู่ตรงนี้นะครับชึบเสร็จแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเรานะครับเข้าไปในกระเป๋า FaucetPay ของผมเลย โอเคครับผมตอนนี้นะครับเข้ามานะครับอยู่ในกระเป๋า FaucetPay ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เข้ามาทำการลิงก์กระเป๋านะครับอันนี้นะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของ FaucetPay เขานะครับเราจะต้องทำการลิงก์กระเป๋านะครับแล้วเขาจะจำลิงก์ตัวนี้เอาไว้นะครับถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับเราก็เข้าไปลบใหม่ได้นะครับผมโอเคนี่นะครับผมก็ได้ทำการกรอกข้อมูลลงไปแล้วนะครับเราก็ใส่ที่อยู่นะครับที่เรา Copy มาเมื่อกี้ตรงนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับว่ามันคือเหรียญอะไรนะครับแล้วก็บอกเหรียญไปด้วยนะครับว่าเราจะตั้งเป็นเหรียญอะไรนะครับผมก็ตั้งเป็น TRON นะครับหรือว่า TRX นะครับเสร็จทีนี้นะครับก็กดที่คำว่าลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับชึบ โอเคนะครับเดี๋ยวเลื่อนลงมาดูนะครับ นี่นะครับผมเขาได้ทำการลิงก์ให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะไปทำการโอนเหรียญเข้าไปนะครับหรือว่าอัปเกรดเข้าไปนั่นเองนะครับผมโอเคเรามากดที่ถอนนะครับ เสร็จทีนี้นะครับก็เลื่อนลงมานะครับผมจะโอนเป็น5นาทีนะครับผม FaucetPay นะครับถ้าเกิดว่ากดที่5นาทีแล้วมันไม่ขึ้นนะครับให้กดทั้ง4ชั่วโมงและ5นาทีนะครับแต่เราจะโอนเป็น5นาทีแทนนะครับผม โอเคนี่นะครับผมก็เปลี่ยนเป็นTRON นะครับ ผมจะอัปเกรดเข้าไปนะครับสักประมาณ50 TRX แล้วกันนะครับผมก็จะโดนค่าธรรมเนียมประมาณ2 TRX นะครับแล้วก็ จะได้รับเหรียญจะเข้าไปอยู่ที่ประมาณ48 TRX นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากดที่คำว่าถอนสถานที่นะครับหรือกดยืนยันเลยนะครับปั๊บ โอเคเดี๋ยวเลื่อนลงมาดูนะครับว่าเขาสร้างออเดอร์ให้ผมหรือยังนะครับ โอเคสร้างออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะข้ามไปนะครับตอนที่เหรียญเข้าไปอยู่ในเว็บไซต์แล้วเลยแล้วกัน โอเคครับผมตอนนี้นะครับเรานะครับก็ได้เข้ามาอยู่ในตัวเว็บไซต์กันแล้วนะครับเราก็กดตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับผมเติมเงินเสร็จแล้วนะครับจิ้มไปจึ๊บ จำนวนเหรียญของผมนะครับก็เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นจำนวน 5,000 นะครับ48 TRX นะครับก่อนหน้านี้นะครับผมจะมีโบนัสอยู่นะครับ 5,000 TRX นั่นเองนะครับแล้วก็อัปเกรดเข้ามาเพิ่มนะครับเป็นจำนวน 48 TRX นะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปทำการถอนเหรียญกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็มากดที่การถอนเงินเลยนะครับจิ้มไปจึ๊บ โอเคเสร็จทีนี้นะครับถ้าขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับรีหน้า1ครั้งนะครับ นี่เลยนะครับเสร็จทีนี้ให้เพื่อนๆนะครับทำการกรอกจำนวนลงไปตรงนี้นะครับ กรอกไปเลยนะครับว่าเรานะครับต้องการที่จะถอนเท่าไหร่นะครับเหมือนกับของผมนะครับสามารถถอนได้ 1.92 นะครับก็ใส่ไป 1.92 นะครับส่วนช่องนี้นะครับจะเป็นที่อยู่นะครับที่อยู่ของกระเป๋า TRX ของเรานะครับผมแล้วก็ตามด้วยรหัสผ่านนะครับผมนี่เลยนะครับพอเสร็จทีนี้นะครับก็กดที่คำว่า confirm ได้เลยนะครับวิธีการไปเอาที่อยู่นะครับนี่นะครับผมจะทำให้ดูนะครับมาใน Faucet Pay นะครับ ถ้าคุณใช้ Faucet Pay นะครับก็เข้ามาที่เงินฝากนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่นะครับจะเป็นที่อยู่ของเหรียญ TRON นะครับเห็นไหมครับ TRX นะครับนี่แล้วก็กดทำการ กด1ครั้งนะครับตรงนี้นะครับหรือการ Copy นั่นเองจึ๊บ เสร็จแล้วนะครับเราก็กลับไปในตัวเว็บไซต์กันต่อนะครับผมแล้วก็มากดแช่ไว้นะครับแล้วก็วางไว้เลยนะครับ นี่นะครับผมก็ได้ที่อยู่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใส่จำนวนไปนะครับผมตรงนี้นะครับทำการใส่จำนวนลงไปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยรหัสผ่านตรงนี้นะครับ ครับผมกรอกนะครับข้อมูลทุกอย่างลงไปครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็กดที่คำว่า confirm ตรงนี้ได้เลยนะครับจิ้มไปเลยชึบ โอเคนะครับ นี่นะครับเขาก็ขึ้นมาประมาณว่าเขานะครับได้ทำการส่งเหรียญให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวแปลภาษาหน่อยนะครับ น่าจะส่งเหรียญไปแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับเพราะว่าจำนวนเหรียญตรงนี้นะครับมันก็ได้ลดลงแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปดูนะครับมันจะมีประวัติด้วยนะครับผมประวัติการถอนเหรียญนะครับผมเรากดย้อนกลับไปนะครับ อันนี้เป็นหน้าการแจ้งเตือนนะครับผมประกาศนะครับแล้วก็มากดตรงนี้นะครับที่ฉันตรงนี้นะครับจิ้มไปจึ๊บ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมรายการกำไรนะครับตรงนี้นะครับจิ้มไปเลยจึ๊บ ตรงนี้นะครับนี่นะครับเขาได้ทำการโอนเหรียญให้ผมนะครับเป็นจำนวน 1.92 นะครับที่ผมอัปเกรดเข้ามานะครับส่วนด้านล่างตรงนี้ผมก็จะได้เป็นโบนัสมานะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในกระเป๋า Faucet Pay สักหน่อยนะครับโอเคมาอยู่ในกระเป๋า Faucet Pay ของผมแล้วนะครับเดี๋ยวเลื่อนลงมาดูนะครับ ว่ามียอดเหรียญเข้ามาไหมนะครับโอเคได้มานะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 1.92 TRX นะครับผมวันที่ 28 เมษายนนะครับ ก็เขาก็จ่ายจริงนะครับตรงนี้นะครับเขาก็โอนให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้รับเป็นที่เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปดูในตัวเว็บไซต์กันต่อนะครับ ครับผมกลับมาอยู่ตัวเว็บไซต์แล้วนะครับถ้ามันขึ้น00อย่างนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับรีหน้า1ครั้งนะครับ เห็นไหมครับมันก็เด้งกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับถ้า มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็แปลภาษาเข้าไปนะครับ ในส่วนของเมนูของฉันตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนูต่างๆนะครับ จะมีทั้งทีมนะครับ รายการกำไรโอนพื้นฐานเปลี่ยนรหัสผ่านรหัสความปลอดภัยนะครับแบ่งปันนี้ก็จะเป็นในส่วนการแนะนำเพื่อนนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีแอปด้วยนะครับ ให้เราดาวน์โหลดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกดไปที่หน้าบ้านดูนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นประกาศนะครับนี่นะครับผมจะเป็น เดี๋ยวเขาจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าถ้าเรานะครับทำการอัปเกรดเข้ามาเราจะได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับ จะได้ 4% ตรงนี้อะไรตรงนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาอ่านดูแล้วกันนะครับ หรือว่าติดปัญหาตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อ support เขาได้เลยนะครับ ผมนี่นะครับผมฝ่ายบริการลูกค้าอย่างเป็นทางการนะครับ ผมเราก็กดลิงก์เข้าไปเลยนะครับ เข้าไปคุยกับเขาใน Telegram นะครับ ผมตรงนี้โอเค กดปิดไปนะครับเพื่อนๆนะครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับ
อย่าลืมนะครับ เข้ามากดรับการซื้อขายด้วยนะครับ การซื้อขายตรงไหนนะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับพอถึงกำหนดนะครับ เราจะสามารถเข้ามากดรับได้นะครับ มันจะเป็นกำไรรายวันนะครับ ถ้าเวลาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปทำการกดถอนเหรียญแล้วนะครับ แล้วเขาเด้งขึ้นมาประมาณว่าให้เรานะครับ ไปรวบรวมกำไรของเมื่อวานก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเข้ามาในหน้านี้นะครับ แล้วก็ กดรับเหรียญตรงนี้นะครับ แต่ของผมตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะครับ พอดีผมเพิ่ง อัปเกรดเข้ามานะครับ ผมต้องรอเวลาหน่อยนะครับ พยายามเข้ามาดูบ่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่กดรับตรงนี้นะครับ เราจะไม่สามารถถอนเหรียญได้นะครับถ้าเรากดรับแล้วนะครับ ยังไงก็ถอนได้นะครับผมโอเค กลับไปที่หน้าบ้านกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เมนูตรงนี้ผมแนะนำไปแล้วนะครับ จะเป็นในส่วนของการ ลงทุนนะครับ ผมซื้อเครื่องขุดอะไรประมาณนี้นะครับ ผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ รายได้อย่างหนึ่งก็คือการแบ่งปันนะครับ ผมก็คือการแชร์หรือการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ ผมในส่วนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ วิธีการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นะครับ ผมตรงนี้นะครับ กด Copy ไปนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนสมัครต่อจากเราได้เลยนะครับ ผมแค่นี้นะครับ เราก็มีรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งนะครับ แต่มันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ผมตรงนี้นะครับเพราะเราได้เป็นเปอร์เซ็นต์เล็กๆน้อยๆนะครับก็การหารายได้นะครับของเว็บไซต์นี้นะครับ มันจะมี 3 ทางนะครับ การขุดแบบ 24 ชั่วโมงนะครับ อันนี้เราได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ วันละครั้งวันละครั้งนะครับ เราถอนได้แค่วันละครั้งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือซื้อโครงการขุดนะครับ ผมตรงนี้นะครับก็เป็น อย่างที่2นะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครไม่ถนัดแนะนำเพื่อนนะครับ ตรงนี้ก็เล่นได้นะครับ คนเดียวก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นเว็บไซต์นะครับ เกี่ยวกับการ ลงทุนนะครับ ผมสายฟรีไม่สามารถทำได้นะครับ ผมตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะลองเอาไปเล่นเอาไปใช้งานนะครับ ก็ ควรคิดให้ดีนะครับก่อนทำการลงทุนนะครับเพื่อนๆนะครับจะต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับผมตรงนี้นะครับของวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแจกต่อนะครับผมจะมาแจก
ในส่วน
wallet ต่อเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนะครับจนมาถึง ช่วงนี้นะครับช่วงที่ผมพูดตรงนี้นะครับก็ อาจจะได้รับนะครับ wallet ฟรีนะครับผมตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กดกระดิ่งกันเอาไว้นะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับก่อนนะครับผมตรงนี้นะครับยังไงนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมมีการจัดกิจกรรมการแจก wallet ฟรีนะครับผมเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันหรือว่าเวลาผมนะครับมีการอัปเดตนะครับคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยว ลิงก์นะครับการแจกของซองนะครับผมจะใส่เอาไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ลองเข้าไปกดดูแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆจะกดกันทันหรือเปล่านะครับ คลิปนี้นะครับอาจจะยาวสักนิดนึงนะครับพอดีพูดมากไปหน่อยนะครับผมถ้าผมพูดผิดตรงไหนอะไรยังไงไปนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับผมในส่วนของวันนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมจะมาทำคลิปวิดีโอนะครับรีวิวนะครับให้เพื่อนๆดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมอยู่กับ Boom za ชาแนลกันไปนานๆนะครับโอเคคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับวันนี้ Boom za ชาแนลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ